ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณชายหาด ท้ายซอยนาจอมเทียน 46/1 ในเขตพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าได้มีนักตกปลาที่ได้มาตกปลาบริเวณชายหาดแห่งนี้นั้น ได้พบว่ามีซากเต่าทะเลลอยมาจากกลางทะเลอ่าวไทย เข้ามาเกยติดบริเวณชายหาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่ จากการตรวจสอบทางข้อมูลนะครับ ลักษณะของรูปพรรณเต่า คาดว่าเต่าตัวนี้จะเป็นเต่าตะหนุมีอายุราว 5 ปีนะครับ และตุยมาแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ จากการตรวจสอบตามร่างกายนะครับ ก็ยังไม่พบบาดแผลใด ๆ ที่บริเวณตัวของเต่า ซึ่งก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเต่าตัวนี้ตุยเพราะสาเหตุใดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การตุยของเต่าทะเลนั้นที่ผ่านมาพบว่าในแต่ละปีมีเต่าทะเลตุยจำนวนมาก สาเหตุส่วนใหญ่นั้นก็เกิดจากการที่เต่าทะเลนั้นได้กินถุงพลาสติกขยะมูลฝอยเข้าไป จนทำให้ระบบกระเพาะอาหารหรือระบบย่อยอาหารนั้นเกิดปัญหาขึ้นทำให้เต่าทะเลนั้นตุยลดประชากรเต่าลงในแต่ละปีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ดังที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นบริเวณชายหาดที่เต็มไปด้วยขยะมูลฝอยนี่แหละครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลตุยและลดประชากรเต่าทะเลไปจากท้องทะเล ในเบื้องต้นนะครับก็ได้มีการประสานไปยังนาวาเอกพงศักดิ์ลามนุชผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ในการที่จะนำรถเคลื่อนที่เร็วนะครับ ในการเข้ามายังจุดเกิดเหตุ เพื่อเคลื่อนย้ายเต่าทะเลตัวนี้นำออกจากพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลเต่า เพื่อทำการผ่าพิสูจน์ทราบในการหาสาเหตุการตุยของเต่านะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของทหารเรือและสัตวแพทย์ ได้ร่วมลงพื้นที่เข้ามาพิสูจน์ทราบเต่าทะเลตัวนี้กันแล้วนะครับ โดยจะทำการเก็บซากตัวนี้ไปทำการผ่าพิสูจน์ ซึ่งผลของการผ่าพิสูจน์ถึงสาเหตุนั้นทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลอาจจะใช้เวลา 2-3 วัน จึงจะทราบผลนะครับ โดยทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลจะทำการรายงานข้อมูลข่าวสารให้ทราบกันทางเพจของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับ ว่าเต่าตะหนุตัวนี้นั้นได้ตุยเพราะสาเหตุใด ทุกท่านก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับ ตามเพจของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับเอาละครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ช่วยลดการทิ้งขยะลงทะเลนะครับ เพราะเนื่องจากทำลายทัศนียภาพแล้ว ยังส่งผลการดำเนินชีวิตต่อสัตว์ทะเลอีกด้วยนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันอย่าทิ้งขยะลงสู่ท้องทะเลทำลายธรรมชาตินะครับ เอาละครับ แล้วก็ท้ายก่อนจากกันไปในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีนะครับ ที่ได้แจ้งทางหน่วยงานให้เข้ามาดำเนินการจนสามารถดำเนินการได้จนแล้วเสร็จนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ